เออ ยิงไม่โดนเลย ยิงไม่ เอ้ย โดนแล้วหนึ่ง เออ ยิงโดนนัดที่สอง โอ้ย มา ได้แล้ว อุ๊ย โอ้โห ตายกลางอากาศ I hate this one.
จอยเกม
ด่านนี้คนกันเล่นยากเหมือนกันนะ คนบุก คนบุก อ๋อ เป็นชาวนาอีกแล้ว
เฮียอีกฝั่งหนึ่งคือคนอะ คือคนหมดเลยอะ
เออชาวนาโดนเผาแล้ว
It is your duty to defend the village.
เอ้ย ไฟไหม้ ไฟไหม้ ไกลฝั่งสีอะไรอ่ะ
น้ำเงินดิเพื่อน ก็ในในแถบในแถบกูก็มีรูปมีรูปมึงตัวเขียวๆอยู่อะใช่ปะล่ะ
เออ มาเพิ่งเกิดเนี่ยเพิ่งเกิด
มา มา
เออมา
อืม
มา
มา
ธนูก็ได้มา
มา
ยิงไม่โดน
อุ้ยเฮีย เฮียต้องเจอดาบใหญ่อย่างเงี้ยอันนี้เจอดาบใหญ่แล้ว
เออ ยิงไม่โดนเลย ยิงไม่ เอ้ย โดนแล้วหนึ่ง เออ ยิงโดนนัดที่สอง โอ้ย มา ได้แล้ว อุ๊ย โอ้โห ตายกลางอากาศ เฮ้ยเพื่อนเราจะโดนยึดแล้วนะ
อะไรวะ
มา มา อุ้ย ยิงโดนหัวเพื่อน อยู่นิ่ง อยู่นิ่ง อยู่นิ่งๆกันได้ไหม
We have almost lost the village! Push them back!
มา โดนไม่โดนไม่รู้ โดนไม่โดนไม่รู้ มา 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 โดน โอ้โอ้ โอ้โห
เคยเคยเคยกูเห็นมีมันถือหอกอยู่ใช่ป่ะไม่ใช่โล่มันปะวะ
โอ้โห ไม่ใช่เพื่อถือธนู เปลี่ยนมา เปลี่ยนมาธนูแล้ว คนมันนัวเกิน ยิงโดนเพื่อนไปหลายดอกแล้ว เออ เรียบร้อย เฮ้ย กระสุนหมด มา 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 โอ้ย ฟันเพื่อน หมา หนัว หนัวจาด โอ้โหกระเด็นเลย
เรียนต่อ อาวุธโค้งกูนี่ทำไมมัน
เอ้ยจะโดนยึดแล้วเพื่อน
ไม่รุนแรง
เออ อุ๊ย ตายนะ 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 อุ๊ย
ครับ
อุ๊ย โดนแทงหลัง
เฮ้ยใครมันแทงกูวะ
เฮ้อ โอ้ย
เฮ้ยทำไมทำไมกูรู้สึกมันยากจังวะ
โอ้โห โอ้โห ติดไฟเหรอติดไฟ ติดไฟ ติดไฟ
เออญี่ปุ่นมันไม่ง่ายเลย
โอ้ โอ้โห โอ้โห
ไปป้องกันประตูเมืองแล้ว
หมา เฮ้ย ถอย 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 ถอย
เฮ้ยคืออะไรวะ
กลับไปกันใน กลับไปกันใน ข้างหน้าแตกแล้วเพื่อน
อ๋อมีชื่อแล้วว่ามันมี
เอื้อ เฮ้ย จังหวะนี้ก็ต้องธนูแล้วปะ
อะไรวะ
ยิงธนูบนหอคอยนี่คือแบบสุดๆอะ
ให้มันใช้หอกกันหมดเลยเว้ยส่วนใหญ่อะเสก
เออ
คอนสุดหัวเลยครับ
กันให้อยู่กันให้อยู่ จังหวะนี้ต้องธนูแล้ว
มา
อุ้ย หมา อุ้ย
Gate is about to be breached!
เฮ้ย ประตูจะแตกแล้ว เฮ้ย เรียบร้อย ประตูเปิด
Fall back! Must not fall into the hands of the enemy!
บุกบ้าน อุ้ย โอ้โห โอ้โห เออ เออ มา มา หลบก่อน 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 อุ้ย
ไม่ยอม
เฮ้อ
ไม่ยอม
เฮ้อ หมา
โอ้
โอ้โห โอ้โห เออ เฮ้ย เออ หมา ตายไม่ตายให้มันรู้ไป อุ้ย อุ้ย โหดจังแล้ว ไม่ไหวแล้ววะ ลองเดินเปลี่ยนเป็นฟุตแมนเถอะละ เฮ้อ อยู่ไหนอยู่ไหน เจอแล้วเจอแล้ว มา เออ เอ้ย เออ เอออุ้ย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 โอ้ โอ้
เป็นไงบ้างเสกไวอะ
โอ้ โดนตลบหลักว่ะ โอ้โหเรียบร้อยเออ ซ้ำเติม เปรี้ยวมากเหรออุ้ยโดนเพื่อนนั้นนะ เปรี้ยวมากเหรอ เปรี้ยวมากเหรอ เปรี้ยวมาก
ดูดิแรงแต่ละคน
อุ้ย
หกสิบเก้ายี่สิบสามสามสิบเก้าสามสิบเจ็ดอะ
อุ้ย เพื่อนฟันร่วงเลยวะ
เที่ยแรงแต่ละคน นี่มีแรงเจ็ดสิบสี่ด้วยว่ะ
เอออุ้ย แข็งอุ้ย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย หมา ปาไปไม่โดนเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห ยังไม่ทันทำอะไรเลย
ไอ้เหี้ยทำไมมันซ้อนกันไวจังวะ
เออดูเดือดจัดเลยอะ คิวไปสองตายไปสิบ <laughs> เฮ้ยกายเราสองคนเท่ากันเลยวะ
เออ เข้ากันเลยวะ ไอ้เหี้ยทำไมเซิร์ฟนี้มันยากจังวะ มึงว่างั้นไหมเสก
มันเป็นคนหมดเลยไง
อะไรนะ
มันเป็นคนหมดเลยไง
เหรอวะ
เออ
มันเลยรู้สึกว่ามันยากอะเหรอ
ใช่ เฮ้ยมีจับปลามาที่มือด้วยว่ะเครื่องปลาไปทีดิ เออ เออ เอ้ย ใจเย็นพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มใจเย็น
เหี้ยพี่กูมาแล้วว่ะ
เออ
กูมาแล้ว
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
เออ นั่น ไปไหนไปไหน ไปไหน โอ้โหไฟไหม้
ไปเซได้มาได้ได้มาอีกสองตัวว่ะ
เออ โอ้ธนูธนู โอ้ยธนูเต็มเลย อ้อมหลังก่อน อุ้ย ตายซะ ธนูวิ่งไปไหนท่าน
กูว่ากู
อุ้ย ล่วงเย้ว อุ้ยออกเขตนี่ว่ะกลับก่อนกลับก่อน
มึงมึงใช้โล่อะไร
อุ้ยกลับเขตก่อน
โล่ออกอ่ะ
อุ้ย ไก่ทีเดียวไปเลยอะ โลไม่ช่วยอะไรเลย มาถึงเวลา ป่าหอกเลยละกัน มามามีใครหลงมาอีกไหม เฮ้ยพลธนูสุดยอดเลยวะ เออ อยู่หอกขึ้นมาก่อน ป่าเอ้ยโอ้โหปักหลังเพื่อนเลย เอ้ย เอ้าไม่ใช่เพื่อนนี่ว่ะ สีคล้ายๆกันเลย หมาหมาอุ้ย โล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  อุ้ยโทษทีเพื่อน เออโอ้โห หมา โอ้บุกเข้ามาเต็มเลย โอ้ทำไมพลธนูมันแม่นอย่างวะ
คนธนูไม่ครบด้วยครับ
เออ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยโดนลุมโดนลุมโอ้โห เออมามาเข้ามาเข้ามา มา อย่าลุมกันดิแน่จริงอย่าลุมดี แน่จริงอย่าลุมดีอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย เราจะปกป้องอยู่วะ เออมาช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกัน เออ เออเฮ้ยธนูธนูเออโดนโดนธนูโดน
อาวุธนี่คืออาวุธอะไรอะ
ตายซะ แทง แทงตายซะ อู้จะตาย
มันมีคนใช้จัง
เฮ้ยธนูมันมาเต็มเลยเอ้ยไม่ใช่
โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเหลือสองนาทีกว่าเอง เฮ้ยไอ้นี่อยู่กลางวงล้อมไม่กลัวเลย เออ มา มา
เหี้ยทำไมมันมาลุม
เฮ้ย
ทีมเรามันหายไปไหนหมดวะ
ตายอยู่เปล่ากำลังเกิดนะ
มึง ลองแบ่งกันเป็นทีมดีกว่า
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนฟันหลัง
อยู่ไม่ฟันเลย
เออ อุ้ยอุ้ย ใจเย็น โอ้ย เอ้าเพื่อนนี่ว่ะ เอ้ยมันเก็บท้องมันเก็บท้อง เออ เออ มาดี มาดีโดนไหม อือหือ
คน ไอ้แรงแปดสิบสี่อ่ะไอ้เหี้ยมันก็จริงเก่งจริงนะเว้ยไอ้เหี้ยแล้วแม่งก็อยู่แรงสูงด้วย
อืม หมาโหไม่โดนสักดอก
เยอะเก่งขึ้นปะวะเสก
เอ้ยธนูหมดว่ะ
ขึ้นอย่างนี้ไหมวะ
หมา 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 หมาอุ้ย เฮ้ยไกลไกลจะอยู่แล้วเหลืออีกสามสิบกว่าวิเพื่อน มันยังขโมยทองไม่หมดเลย ต้องชนะดิวะ
บ้าฟันอย่างเดียว
เออชนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยชนะวะ
ชนะดิมาขนาดนี้ละ
ชนะชนะ
เอ้ยแจ๋ว
ได้ตังค์เท่าไหร่อะอยากรู้จังคนหนึ่งอะ
อู้ กว่าจะชนะได้ ไม่ทราบว่ากด Subscribe ให้กันหรือยังครับ ถ้าเข้ามาดูแล้วไม่กด Subscribe จะตีตายเลยนะครับ ขอบคุณที่กด Sub นะครับ ขอบคุณมากครับผม